ขอเชิญยืนขึ้นนะครับ เช้าวันนี้อาจารย์สิริพร ไม่อยู่นะครับไป งานที่ อินโดนีเซียนะครับที่สมรังนะครับ ไปร่วมงานของอาจารย์เปตุสที่เขามี จัดขึ้นประจำปีนะครับปีละสองหน ครับ ก็ครั้งนี้ที่ไปนี่จะเป็น เป็นการประชุม กลางปีนะครับ แล้วก็ร่วมกันไปแล้วก็ไปกับคุณติ๊กวา นะครับ ตั้งใจจะไปแบกหามพระพรมาให้เรา มากๆนะครับ ให้เราตั้งใจนะครับอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้านะครับ พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ในฟ้าสวรรค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์ พวกเราทุกคนเข้ามายกย่อง เทิดทูน สรรเสริญ และถวายพระพรแด่พระองค์ เพราะพระองค์ทรงคู่ควรแก่การสรรเสริญ ฤทธานุภาพสูงสุดของพระองค์ เหลือจะอย่างรู้ได้ พระองค์ทรงสัพพัญญู พระปัญญาและความรอบรู้ของพระองค์นั้นล้ำลึก พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงผู้เดียว พระองค์ทรงเป็นนิรันดร์ ผู้ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้าย เป็นผู้ทรงดำรงอยู่ในกาลก่อน ดำรงอยู่ในปัจจุบันและเป็นผู้ซึ่งจะเสด็จมา ก่อนหน้าพระองค์ และหลังจากพระองค์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใด พระองค์เป็นพระเจ้าของฟ้าเบื้องบนและแผ่นดินเบื้องล่าง เป็นพระเจ้าแห่งสากลโลกและจักรวาล ทรงเป็นพระผู้สร้าง ผู้ทรงตรัส แล้วทุกสิ่งก็เกิดขึ้น ทรงเนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์จักรวาลแผ่นดินโลกและสรรพสิ่งทั้งปวง พระองค์เป็นผู้กำหนดงานรากฐานวิทยาศาสตร์ทุกอย่างของจักรวาลและโลกนี้ เป็นผู้สร้างดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาว เป็นผู้สร้างมนุษย์อย่างดีเลิศทั้งสามส่วน ทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกาย เป็นผู้ให้ฝนตกจากฟ้า ให้อากาศเราหายใจ และให้มีฤดูเกิดผล สำหรับเราทุกคน พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมและเที่ยงธรรม พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ เป็นพระเจ้าที่รักษาพันธสัญญาเสมอเป็นพระเจ้าผู้ไม่เคยแปรผันเป็นเหมือนเดิมวานนี้วันนี้ และสืบสืบไปเป็นนิจ เป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความเมตตากลิ้วช้า และมีความรักมั่นคงอย่างอุดม พระองค์ทรงเป็นทางเดียวเป็นความจริงและเป็นชีวิต ผู้ทรงมีพระนามว่าเราเป็น เป็นพระเจ้าที่ทรงเชิดชูพระคำของพระองค์เหนือความยิ่งใหญ่ของพระองค์เอง พระราชกรณียกิจของพระองค์ ต่อมวลมนุษย์นั้น ยิ่งใหญ่และอัศจรรย์ แต่พระคุณและความดีงามของพระองค์ มีอยู่เหนือราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ พระเจ้าทรงรักพวกเรา ขณะที่พวกเราเป็นคนบาป พระองค์ได้ทรงประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อไถ่ความผิดบาปของมวลมนุษยชาติ พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อรับโทษบาปแทนมนุษย์ทุกคน ยอมรับโทษในนรก และฟื้นขึ้นจากความตายในวันที่สาม เพื่อแลกเปลี่ยนพวกเราให้พ้นจากเคราะห์กรรมเวรกรรม โลหิตของพระองค์ที่หลั่งออกชำระพวกเราให้สะอาด ได้เป็นผู้ชอบธรรม คืนดีกับพระองค์และกลับเป็นบุตรสุดที่รักของพระองค์ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นชัยชนะ อยู่เหนือทุกสถานการณ์ ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ มาประทับในตัวเรา ทรงชี้นำทางเราสอนเรา และประทานของประทานในงานรับใช้ให้กับเรา และนำเราในการอธิษฐานภาษาแปลกๆฝ่ายพระวิญญาณ ในทุกสิ่งที่เราไม่เข้าใจ พระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้เรารอดพ้นจากการงานของมารร้าย ทรงเป็นโล่ เป็นที่กำบัง เป็นที่ลี้ภัย เป็นร่มเงา เป็นที่พักพิงของพวกเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมเสมอในทุกสถานการณ์ พระองค์เป็น ผู้เลี้ยงที่แสนดี เป็นผู้ทรงจัดเตรียมอย่างมากเกินพอ เป็นองค์อุปถัมภ์ เป็นคลังทรัพย์อันรุ่งเรือง เป็นแหล่งความรู้สติปัญญาและที่ปรึกษาอัศจรรย์ เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐผู้ทรงรักษาโรคให้หายได้อย่างอัศจรรย์ทุกโรค ขอบพระคุณในความรักอันยิ่งใหญ่ ของพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์สูงสุด พระองค์ผู้ทรงเกลียดชังความบาป แต่ยังทรงรักคนบาป มากยิ่งกว่าพระองค์เอง พระองค์ไม่จดจำความผิดของพวกเรา และให้อภัยพวกเราเสมอ พวกเราทุกคนจึงร่วมใจกันอธิษฐาน ถ่อมใจลง ก้มกราบต่อพระองค์ ยอมให้พระองค์เข้ามาครอบครองปกครองชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงเราปรับปรุงเราและให้งานรับใช้กับเรา เพื่อแผนการของพระองค์จะได้เป็นจริงและสำเร็จในชีวิตของพวกเราทุกคน ขอคำสรรเสริญพระเกียรติพระสิริอำนาจฤทธิเดชกำลังพระปัญญาและความรัก จงมีแด่พระเจ้าของพวกเรา อาเมน ฮาเลลูยา ขอเชิญนั่งนะครับ สรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเรานะครับ ผมขอหนุนใจให้ทุกท่าน นำถ้อยคำนี้นะครับเรามีพิมพ์อยู่แล้วนะครับ ให้ท่านอ่านที่บ้าน ทุกวันนะครับ ตื่นขึ้นมาเช้าอ่านทุกวันนะครับ ที่จากเราไม่ได้ขึ้นมาอ่านทุกสัปดาห์เป็นเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ถ้อยคำเหล่านี้เนี่ย มันเป็นการงานของศาสนา หมายถึงว่าเราท่องจำโดยที่เราไม่เข้าใจความหมายนะครับ อยากให้ทุกท่าน ใคร่ครวญถ้อยคำเหล่านี้ที่เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณของเราจริงๆนะครับพระเจ้ามองที่หัวใจของเรา นะครับไม่ใช่เอาแต่ท่องหรืออ่านตามนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าพระบิดา ลูกขอบคุณพระองค์ที่เราทุกคน สมาชิกของคริสตจักรyookprakun ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมชุมนุมกัน ในวันอาทิตย์นี้ ทุกวันอาทิตย์ เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ที่พระองค์ประทานให้กับพวกเรา ให้เรามีเวลา พักผ่อนอยู่กับพระองค์พระเจ้า ลูกรู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ที่นี่ เราทุกคนรู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ที่นี่ เรามาเข้าเฝ้าพระองค์ ฟังพระวจนะของพระองค์ เพื่อเราทุกคนจะได้เปลี่ยนแปลง เราทุกคน จะได้เป็นคนที่ เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ เจ้าลูกขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่กับลูก อยู่กับเรา ช่วยเหลือการงานของเราตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา เราทุกคน ต้องต่อสู้กับชีวิต สิ่งแวดล้อมภายนอก และเรารู้ว่าพระองค์เท่านั้น ที่จะเป็นผู้ช่วยเรา ให้เราพ้นผ่านปัญหา ให้เรากลับมีความสุข สามารถต่อสู้กับชีวิตได้ ด้วยความช่วยเหลือของพระองค์ ลูกสรรเสริญลูกขอบคุณพระองค์ที่สุด ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน